ประวัติวัดเกาะวาลุการาม จังหวัดลำปาง ตอนที่ เจ็ด ลำดับเจ้าอาวาสและความเป็นมา เจ้าอาวาสรูปที่สาม ดังที่ได้กล่าวไว้ ว่าพระภิกษุท่านนั้นมีพื้นเพอยู่จังหวัดชัยนาท มีความปรีชาสามารถ และบุคลิกที่จะเป็นเจ้าอาวาสได้รูปหนึ่ง จึงได้ขอนิมนต์ท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อไป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นทางการจากคณะสงฆ์ ท่านคือ เจ้าอธิการบุญชุบ ทินโก เจ้าอธิการบุญชุบ ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ท่านเป็นพระเถระ ที่มีความนอบน้อมถ่อมตน และเปี่ยมด้วยเมตตากรุณา แม้แต่การไปกิจนิมนต์ตามวัดต่างๆ ท่านจะร่วมทำบุญกับเจ้าภาพทุกครั้งไป และหลายครั้งท่านให้มากกว่าที่ท่านรับเสียอีก เมื่อถึงวันพระ จะมีโยมมาถือศีลอุโบสถ ท่านจะนำพาญาติโยมปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่เสมอๆ หลวงปู่บุญชุบ ทินโก ได้ทำหน้าที่เจ้าอาวาส ปกครองดูแล ให้การอบรมสั่งสอน พระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา ให้ประพฤติธรรม ตลอดจนสงเคราะห์ช่วยเหลือ ให้การอุปถัมภ์ สร้างสาธารณประโยชน์ต่อประชาชนมาด้วยดีโดยตลอด ในด้านการปลูกสร้างบูรณวัด หลวงปู่บุญชุบ ทินโก ได้สร้างไว้เป็นจำนวนมาก เป็นต้นว่า หอฉัน กุฏิสงฆ์ ห้องน้ำ เพื่อรับรองแขกที่มาพักและเยี่ยมเยือน สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างขึ้นด้วยอิฐ ปูนเสริมเหล็ก อย่างถาวรแข็งแรงทั้งสิ้น นอกจากนี้ ยังมีกุฏิกรรมฐานเป็นไม้อีกหลายหลัง ซึ่งล้วนแต่เป็นคุณประโยชน์ ให้แก่วัดวาอารามอย่างมาก จนมีพระภิกษุสามเณร อยู่กันอย่างแออัดล้นหลามต้องไปอาศัยพักในศาลาการประเรียนบ้าง ในโบสถ์บ้าง หลวงปู่บุญชุบ จึงดำเนินการสร้างกุฏิสงฆ์หลังใหญ่สองชั้นขึ้น และสร้างเขื่อนป้องกันน้ำเซาะ ยาวตลอดแนวฝั่งเขตวัด โดยมีศรัทธาญาติโยม ช่วยกันสมทบทุนตามกำลังศรัทธา การก่อสร้างสิ่งถาวรเหล่านี้จึงสำเร็จ ไว้เป็นอนุสรณ์และความเจริญในบวรพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งในหลักธรรมสืบมา ตราบเท่าปัจจุบันนี้ภายหลังจากหลวงปู่บุญชุบ ทินโก หรือท่านพระครูสุเวชกิตติคุณ อดีตท่านเจ้าอาวาส ได้มรณภาพลง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมสิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พระอธิการสุชาติ จันทสโร ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สี่ แห่งวัดเกาะวาลุการาม พระอธิการสุชาติ จันทสโร ซึ่งสมาชิกเว็บไซต์วัดเกาะ ดอทคอม คุ้นเคยในนามที่ท่านใช้บนเว็บไซต์ว่า ท่านหลวงโย ท่านหลวงโย ได้จัดทำเว็บไซต์วัดเกาะ ดอทคอม ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อให้เป็นที่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารการกุศล และเผยแผ่พระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา นับได้ว่า เป็นการใช้ช่องทางอินเทอร์เน็ต ให้เกิดประโยชน์กว้างขวางแก่วงการพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง บนเว็บไซต์วัดเกาะ ดอทคอม มีเว็บบอร์ดสำหรับโพสต์กระทู้ ให้สมาชิกได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ธรรมะ ทั้งทางด้านปฏิบัติและปริยัติ สามารถโพสต์ถามตอบปัญหา หรือข้อสงสัยในด้านธรรมะ โพสต์ประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆและบทความธรรมะที่น่าสนใจ อีกทั้งสาระอันเป็นประโยชน์อีกมากมาย และมีห้องแชทรูม ให้สมาชิกได้พบปะสนทนาธรรมกันอีกด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านหลวงโย ก็ได้จัดตั้งสถานีวิทยุชุมชนเสียงธรรมลำปาง ออกอากาศทางคลื่นวิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยมุ่งเน้นเปิดสื่อเสียงธรรมเป็นหลัก และในปีเดียวกันนั้นเอง ก็ได้จัดตั้งห้องวิทยุวัดเกาะออนไลน์เพื่อส่งกระจายเสียง ให้ได้รับฟังเสียงธรรมกัน ในแบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งนานาสาระ ผสมผสานความบันเทิงแบบสบายๆ ให้ผู้ฟังได้ผ่อนคลาย โดยมีสมาชิกจิตอาสาของเว็บไซต์วัดเกาะ ดอท คอม เป็นผู้ดำเนินรายการ ร่วมกันเป็นดีเจเสียงธรรม นับเป็นกิจกรรมการกุศลที่สมาชิกเว็บไซต์วัดเกาะ ดอท คอม ได้ร่วมกันสร้างสรรค์คุณประโยชน์ ตอบแทนแก่สังคมอีกทางหนึ่งด้วยกุศลจิตที่ตั้งมั่น ในการเผยแผ่และบำรุงพระพุทธศาสนา เว็บไซต์วัดเกาะ ดอท คอม จึงพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทำให้เป็นสังคมคุณภาพ ในรูปแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กสำหรับผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ตลอดมาจนถึงวันนี้